ผมปั้น กล้ามเนื้อขึ้นมาหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเก็บ รายละเอียด เปลือกตาแบบกรีดขอบตาอะไรครับ เก็บรายละเอียด กรีดหูเนี่ยให้แยกกับแก้มอีก แล้วก็ใส่หูฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วใส่งาอีกก็ลืม <laughs> อย่าลืมงาอีกเพราะว่า งานที่สี่ของจริงเป็นหอยมุกไฟนะงาทำด้วยหอยมุกไฟนะหอยมุก แต่งานนี้เป็นงานคอมพิวเตอร์เราจะปั้นงาขึ้นมาเองนะครับ วิ่งเล่นใบยาวครับ เดี๋ยวกรีดตากัน ผมรู้สึกง่วงนอนเนี่ย แล้วก็แบบมาดู <laughs> แบบงานเสร็จมาดูแบบงานทีสี่งานที่สอง โอเคครับ โอ้โห ไฟแรงมากเนี่ย คอมพิวเตอร์2เครื่อง พัดลมตัวใหญ่1ตัว ไฟนี่ ไฟยังไม่ได้ต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ โอ้ไฟไม่ลดเลย แต่ถ้าเกิดไม่มีแสงอาทิตย์เนี่ย ผมว่าผมจะเริ่มใช้ประมาณสัก9โมงแดดก็จัดแล้ว9โมง ประมาณ9โมง10โมงแดดก็โอ้โหร้อนจังเลย ประเทศไทย เนี่ยมาแปลงเป็นพลังงานโอ้โหจากศูนย์นะ พอแสงอาทิตย์หมดแป๊บเดียวเนี่ยใช้พวกนี้แป๊บเดียวแม่งหมดละ แต่พอแสงอาทิตย์มาเนี่ย แป๊บเดียวแม่งจะเต็มอีกแล้วแบตอะ ใช้ได้ 2-3 ชั่วโมงอะถ้าเกิดไม่มีแสงอาทิตย์ถ้าเกิดเต็มทุกอย่างเลย หรือครึ่งวัน ไปอะ ถ้าเกิดไม่ใช้ไฟจัดๆแบบนี้นะ คอมพิวเตอร์2ตัวพัดลม แต่ถ้าเกิดแสงอาทิตย์มา โอ้โหแม่งใช้ไฟจัดๆแม่งไม่ลดเลยเพิ่มปุ๊บปุ๊บพับพับพับโอ้โหคิดดูเราอยู่ข้างนอกอะแม่งจะดำขนาดไหนอะ แสงอาทิตย์แม่งเผา พลังงานแม่งแรงขนาดเนี้ย ผมใช้ได้ถึงประมาณ4โมง5โมงเย็น ครับผม หลัง4โมงครึ่งหรือ5โมงเย็นเอ้ย4โมงเย็น4โมงครึ่ง5โมงอะไรเงี้ย ดวงอาทิตย์เริ่มหมดแล้ว4โมงเย็น5โมงเย็น ผมก็หยุดละ ก็ใช้ไฟบ้าน ประหยัดได้ถึง9โมงถึง5โมง5โมงเย็น9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะใช้ไฟ แสงอาทิตย์โอเคครับ ผมว่าผมนอนสักตื่นเนี่ยมากรีดขอบตาแล้วก็มาปั้น แล้วมาเก็บรายละเอียดกรีดให้ลึกให้หมดให้ดูชัดเจนให้หมดนะ แล้วก็มาใส่หูท่านกัน โอเคครับขอองค์คเนศไว้เยา กอดคุณพ่อคุณแม่คุ้มครองทุกคนนะครับ เซลลึงหมายถึงพ่อโยนีหมายถึงแม่นะครับ พระพิฆเนศหมายถึงลูกครับ ลูกรักคุณพ่อคุณแม่นะครับ สนใจงานติดต่อมากำลังบูรณะให้กลับคืนมาเหมือนเดิมงานจบผมนะครับ งานที่4ชิ้นที่2ดูจากของเก่า ปั้นกลับมาครับ สแกนมาจากงานที่4งานจบผมเลย2ชิ้น เอามาบูรณะให้หมด ไม่อยากต้มทิ้ง หรือต้มทิ้งเอาดินไปใช้ก็ยังเก็บไฟล์งานอยู่ใน memory ได้ ไม่เก็บงานใหญ่แล้วเก็บไว้ใน memory โอเคครับ จะมาดูงานครับ เริ่มกลับคืนชีวิตแล้วครับ องค์คเนศวัยเยาว์ครับ ไปแล้ว อย่ามีหนูมีงูอีกนะ ไปแล้วครับ อยู่ส่วนหาดก็เหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ ในคุ้มครองประสบความสำเร็จกันทุกคนเลย เดินทางกันปลอดภัยครับวันหยุดยาวนี้ ไปแล้ว ส่วนหาดเก้าเหรียญข้าวหอมครับ บรรยากาศดีมากครับ ขอบคุณทุกคนที่มากินข้าวกินมาซื้อกาแฟร้านแม่ผมครับ อร่อยมาก